จะลองชิมหมูดูว่าหมักเอ่อ นมแค่สี่สิบห้านาทีเนี่ย ปกติจะหมักไว้เช้าผัดเย็น ดูซิว่ามันจะเหนียวไหม ก็ยังเหนียวอยู่ แต่ว่าพอ ไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่ ยังโอเคอยู่ เนื้อค่อนข้างจะนุ่มนิดนึง แต่ไม่ถึงกับดีเลิศ พอทน วันนี้เราจะมาหมัก เอ่อหมูอันนี้คือส่วนที่เป็น เป็นสันคอ มันจะมีติดมันด้วย เดี๋ยวป้าจะเอานมหมัก เอาไว้ผัดพริกแกงเย็นนี้ หมูป้าหนึ่งกิโลนะ วันนี้ป้าใช้หมูสันคอหนึ่งกิโล นมสด นมสดที่ใช้เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง ก็คนคนแล้วก็ ปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้ในตู้เย็น ป้าไม่ได้ใส่เครื่องเทศอย่างอื่นนะ เพราะว่าป้าจะไว้ผัดพริกแกง ก็ ปิดซะหน่อยแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ แช่ไว้ในตู้เย็นประมาณสักหนึ่งชั่วโมง แล้วค่อยมาทำกับข้าวต่อ หมูป้าหมักไว้เนี่ย แต่ว่าหมักไม่นานนะ ประมาณ สี่สิบห้านาทีได้ หมักนมไว้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปผัดกัน ไม่มีอะไรเลย มีพริกแกงที่ตำเอง แล้วก็ มันชื่ออะไรเนี่ย ใบมะกรูดซอย แล้วก็พริก พริกก็ออกมาจากช่องฟิต เวลาซื้อมา แบบว่ามันกินไม่ทันแล้วก็เอาแช่แข็งไว้ แล้วก็มาหั่น ใส่น้ำมันเล็กน้อย น่าจะประมาณสองช้อนโต๊ะได้นะ กะกะเอา รอให้น้ำมันร้อนก่อน น้ำมันเราร้อนแล้ว เดี๋ยวก็ใส่พริกลงไปผัดก่อน จากนั้นเราก็จะใส่หมูลงไปเลย ซอสหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาล ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุก ใส่ชูรสซะหน่อย ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกหน่อยนึง โหเผ็ดมากเลย อร่อยแต่เผ็ดมากเลย เสร็จแล้วจ้า ปิดไฟแล้ว เรียบร้อยแล้ววันนี้ เผ็ดมากเลย หมูผัดพริกแกง สันคอหมูผัดพริกแกง ทำง่ายๆ สไตล์คนอยู่ต่างประเทศ มีอะไรก็ใส่ เดี๋ยวเราไปกินกัน ชิมซะหน่อย จะลองชิมหมูดูว่าหมักเอ่อ นมแค่สี่สิบห้านาทีเนี่ย ปกติจะหมักไว้เช้าผัดเย็น ดูซิว่ามันจะเหนียวไหม ก็ยังเหนียวอยู่ แต่ว่าพอ ไม่ไม่ไม่มากเท่าไหร่ ยังโอเคอยู่ เนื้อค่อนข้างจะนุ่มนิดนึง แต่ไม่ถึงกับดีเลิศ พอทน